สวยครับตรงนี้ขึ้นนำแน่นอน
สวยพี่
ขีดวงกลมไว้สิครับ
โอ้มา
ทองอ่านเลยเว้ยอ่านไว้ทองเว้ย
ได้พี่น้อง
ดี
ปักปัก
ทองขอลูกดิ
ฝั่งเข้าแล้วฝั่งนี้ไม่ให้เลย
นี่
ไม่ไหวเลยเหมือนไม่เข้ากรอบไว้เนี่ย
เดี๋ยวพี่
ขวดนึงพี่ ขวดนึง พี่เข้าไปแล้วไง
กล้อง
ครับเรียกไหมครับ พี่เรียกผมไหม เฮ้ยยิงเข้าเหมือเว้ย สวยครับสุดยอด
นิ่งเหลือเกิน
เขาเปลี่ยนแล้วไงเปลี่ยนไปแทนพี่เกียรติไง ถือว่าแพ้ดิก็ไม่ยิงอ่ะ
เออว่ะเฮ้ยเมื่อกี้ลงสนามข้างเราดีว่าเฮ้ย
วิ่งเลยนะบอกให้วิ่งเลยนะ
เข้านะ
โอ้โหเบียดเสาเลย
เล็กสอนเชิงหน่อยดิว่าเป็นยังไงการยิงลูกโทษที่ถูกต้องอ่ะ
น้ำเลยนะไอ้แปรข้างซ้ายมืออ่ะ
โอ้โหทุเรศมันพูดแล้วว่ะไอ้สัตว์
เนี่ยแปรอย่างเงี้ยแปรอย่างนี้เลย
แล้วกูจะไปทางไหนวะเนี่ย
เอาดูดิอาร์ตแปรข้างนู้นแหละ
นี่
พี่ทองนะลูกนี้ตัดสิน
ยัง
ยังไม่จบพี่นัท เดี๋ยวโดนวิ่งมานี่ก่อน
เอ้ย
สองนัดเลยนั่นน่ะมา เฮ้ย
ยึดเลย
เสียเส้นก็เล่า
เ
ไม่ได้ประตูเสียแป๊บซี่ด้วย ของเก่ายังลืมเลยเฮ้ย เสียแป๊บซี่ด้วย
ตูดรั่ว